เป็นมวยจังหวะฝีมือแล้วก้องภพ แต่ว่าแม่ ยี่ห้อโจเซฟตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแหละครับ แข็งแรง สู้ดุดันนะครับ คิดพร้อมกันอาวุธก็มาพร้อมกันแหละครับ คนที่สั้นกว่าต้องลงทุนนะโจเซฟ อาวุธยังหลุดหลวมๆครับจังหวะยังไม่ให้ ก้องภพวางแข้งขวา เอาละจับได้แล้วแม่เกาะแล้วอยู่เลยครับ
ครับ เอาแล้วสิ
โอ้
ถ้าตีผิดเป็นเรื่องนะครับตีถูกไม่เป็นไร
ขวาง แยก ช็อตที่จับในเมื่อกี้ของ โจเซฟนี่ เล่นเอาฮือฮาอีกแล้ว
นี่ครับจับเหนียวด้วย
เอาละ วัดที่พละกำลังแล้วครับ ตีแล้วหมุนครับนี่ครับลูกหมุนของก้องภพ ล็อกแล้วพาหมุนนะครับ
นี่ครับก้องภพนี่ประเภทจอมล่าเดิมพัน ส่วนโจเซฟนี่รอแค่วันแล้ว
ที่สามมาแล้ว ดูครับ ลูกจับไหนได้จับได้สวยงามครับ อาวุธไม่มีกรรมการแกะออกมา แข้งขวาเข่าขวาโจเซฟจับได้ครับ แต่ว่าก้องภพ อาศัยความพลิ้วครับ ดิ้นไม่หลุด ข้อแข็งมากครับ แม่บาทาลูกพัก ยิงหมัด เริ่มจะหมุนเริ่มจะเบียดนะครับ พลิกมาแม่แยกแยก โอ้พอล็อกเล่าโหหัวลมหมัด ต่อยให้พะวงแล้วครับอย่างนี้ หยุดความรวดเร็วของก้องภพให้ได้ นี่ฉะนั้นมีหวัง โดนแข้งเดี้ยงนะครับ ขวาก้องภพ ได้แข้งเดียว โตเข่าเจ็บเจ็บเจ็บแรงแรงมาแล้ว
โอ้โหครับ
เอาแล้วตีโอ้ย
ไม่สมกับเป็นมวยเด็กเลย
กระตุก
ขยับขวาไปโจเซฟไม่ถึงแม่ กินหมัดขวามาโจเซฟเอาแล้วครับล้วงแล้วครับ
เอา อะไรจะเกิดมาเกิดตรงนี้ครับ สนามมวยแห่งนี้สมัยก่อนอาจจะเคยปลูกพริกมาก่อนก็ได้ใครจะไปรู้สมัยโบราณครับสมัยบุพการี นะครับของเราที่ล่วงลับไปนี่ อะไรไม่แน่เอา
วัด ความอึดนะครับ
ตีมา ใครจะเข่าเร็วกัน ความเจ็บปวดมาพอกันอะอยู่ที่เข่าใครจะมากกว่ากันเอาตีมา
เริ่มได้ทีเริ่มได้ที
เอา เดินอยู่ที่ความทรหดความมานะอดทนเท่านั้นครับ คนเก่งไม่กลัวครับ
โอ
กลัวแต่คนอดทน้และคนหน้ามึนเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
ตีมา
โอ้โห
คู่นี้ใครแพ้ชนะถือว่าได้มันกันแล้วกันนะครับ
โอ้ไม่มีใครเขาตำหนินะครับ ถือว่าทำหน้าที่นี่เองครับก้องภพ ส.สุนทรยิมชนะไปโดยคะแนนหลังจากชกกันครบ5ยก